สิ่งหนึ่งที่แฟนๆ นารูโตะชื่นชอบชื่นชมและติดตามมาโดยตลอดก็คือฉากต่อสู้ต่างๆครับที่ตัวละครเนี่ยได้ฟาดฟันกันอย่างดุเดือด ซึ่งถือว่าเป็นจุดเด่นหนึ่งเลยในเรื่องนารูโตะตลอดทั้งซีรีส์ไม่ว่าจะเป็นในมังงะหรืออนิเมะนะครับมันก็มีฉากต่อสู้ที่ยังคงตราตรึงอยู่ในใจของแฟนๆและถูกจดจำกันมามากมายถึงทุกวันนี้ แม้ว่ามันจะผ่านเวลามาแสนนานแล้วก็ตาม ซึ่งไม่นานมานี้ครับได้มีการจัดอันดับการต่อสู้ที่ดีที่สุด 10 แมตช์ด้วยกันนะฮะนับรวมผลโหวตจากผู้ชมทั่วโลกผ่านข้อมูลของ Naruto Top 99ซึ่งเดี๋ยววันนี้จะมาดูกันครับว่า 10 ฉากการต่อสู้ในเรื่องนารูโตะที่ถูกโหวตให้เป็นท็อป 10 มีผู้ชมชื่นชอบกันมากมาย จะมีแมตช์ไหนการต่อสู้ฉากไหนกันบ้าง เดี๋ยวไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันได้เลยครับ เริ่มกันจากอันดับที่ 10 ก่อนนะครับ อุจิวะซาสึเกะปะทะกับเดดาระมือระเบิดแห่งแสงอุษา มังงะตอนที่ 356 ถึง 363 ครับ และในอนิเมะ EP ที่ 122 จนถึง 125 เป็นช่วงที่แสงอุษากำลังพยองพองขนสุดๆครับ มีสมาชิกแนวหน้ากันครบครัน และพวกเขาก็ได้ออกตามล่าและได้พบกับซาสึเกะที่หนีออกมาจากโอโรจิมารุตั้งทีมขึ้นพอดี เดดาระกับโทบิเห็นเข้าครับก็เลยเป็นเดดาระที่อาสาขอรับงานนี้ไว้เองนะครับเพื่อสังหารเจ้าซาสึเกะ เปิดมาถึงซาสึเกะก็ได้โชว์ความรวดเร็วโจมตีใส่ก่อนเลยส่วนเดดาระครับใช้วิชาระเบิดในระดับต่างๆ รวมถึงหุ่นดินเหนียวเข้าต่อสู้ แต่ก็ยังไม่สามารถล้มซาสึเกะในร่างอัคระสาบขั้นที่ 2 เราก็จะได้เห็นระเบิดดินเหนียวในรูปแบบต่างๆนะทั้งที่เป็นมังกรบินได้เป็นพวกแมลงตัวเล็กๆ และอีกหลากหลายรูปแบบครับหรือแม้แต่การเข้าไประเบิดยันในเซลล์ของซาสึเกะเลยก็มี ซึ่งถ้าจะไปเจาะลึกพลังขีดจำกัดทางสายเลือดธาตุระเบิดเนี่ยก็จะอยู่ในคลิปนี้ผมเคยทำเอาไว้นะฮะส่วนการต่อสู้นี้ครับมันก็เห็นได้ว่าเดดาระเริ่มบาดเจ็บ แต่ก็พยายามอย่างมากที่จะคิวซาสึเกะโดยพลังที่มากขึ้นเรื่อยๆครับบวกกับความกดดันนึกย้อนไปถึงอดีตตอนที่เขาพบกับอิทาจิ สุดท้ายก็เลยเลือกใช้วิชาลับในการระเบิดตัวเองหรือ C0 เป็นท่าที่รุนแรงมากนะครับเขาก็ยอมพลีชีพไปเลยส่วนซาสึเกะครับเรียกมันดะออกมาทำให้เดดาระตายไปในการต่อสู้ครั้งนี้แบบฟรีๆ อันดับที่ 9 ครับเนจิปะทะกับคิโดมารุในมังงะตอนที่ 191 ถึง 198 นะครับ anime EP ที่ 115 จนถึง 117 จะว่าไปก็ไม่ใช่การต่อสู้ที่ยาวนานอะไรนัก และอยู่ในช่วงต้นของเรื่องครับ แต่เป็นฝีมือของอัจฉริยะตระกูลฮิวงะอย่างเนจิปะทะกับนินจาเสียงสายแมงมุม ในระหว่างที่ตามตัวซาสึเกะกันครับ ทุกคนก็แยกไปปะทะกับพวกลูกน้องของโอโรจิมารุ เนจิได้เจอกับคิโดมารุที่ใช้วิชาแมงมุมได้อย่างเชี่ยวชาญ ส่วนเนจิครับมีเนตรสีขาวและมวยอ่อนเป็นจุดเด่นทำให้เขาหลบหลีกการโจมตีได้หมด แต่เขาก็พลาดครับถูกอาวุธทิ่มแทงนะฮะ แล้วก็มีแมงมุมยักษ์มาทับเอาไว้จนสุดท้ายนึกว่าไม่รอดครับ ถูกธนูปักเข้าเต็มๆ แต่เขาก็รวบรวมจักระไว้ในมือแล้วก็ใช้มวยอ่อนจูเกนซึ่งพุ่งผ่านได้กลับไปยังคิโดมารุและเข้าอัดแบบระยะประชิดครับทำให้เนจิเนี่ยพลิกมาชนะร่างอัคระสาบของคิโดมารุได้อย่างเฉียดฉิว อันดับที่ 8 ครับ นามิคาเซมินาโตะปะทะกับชายสวมหน้ากากตอนที่ 500ถึง503 นะฮะอนิเมะชิปปุเดนตำนานวายุสลาตัน EP ที่ 248 ซึ่งมันเป็นการเล่าย้อนอดีตตอนที่มินาโตะเนี่ยปกป้องหมู่บ้านจากเก้าหางในฐานะโฮคาเงะรุ่นที่ 4 ครับ เป็นตอนที่ชายสวมหน้ากากบุกเข้ามาขโมยนารูโตะวัยทารกไป และมินาโตะกับคุชินะก็ต้องออกไปช่วยพร้อมกับผนึกเก้าหางเอาไว้ การต่อสู้จึงเริ่มต้นขึ้น มินาโตะได้เข้าปะทะกับชายสวมหน้ากากหรือโทบินะครับเป็นการต่อสู้กันด้วยเทพสายฟ้าเหินกับคามุยต่างคนต่างรวดเร็วและใช้ท่าลวงตาได้ จนสุดท้ายครับมินาโตะงัดเอาวิชาผนึกซากอสูรมาผนึกส่วนหนึ่งของเก้าหางไว้ในร่างของลูกชายวัยทารกและยอมสละชีวิตทั้งมินาโตะและคุชินะถึงแม้การต่อสู้จะแค่สั้นๆไม่กี่ตอนเท่านั้นครับแต่ถ้าเป็นในเวอร์ชัน anime เนี่ยการตัดต่อถือว่าทำได้ดุเดือดถึงใจจนมาอยู่ในอันดับ 8 อันดับต่อมาครับไมโตะไกเจอกับอุจิวะมาดาระมังงะตอนที่ 667ถึง672 ครับอนิเมะภาคตำนานวายุสลาตัน EP ที่ 418ถึง421 เหตุเกิดในสงครามโลกนินจาครั้งที่ 4 ช่วงท้ายๆแล้วครับที่ตัวละครถูกอัญเชิญมาด้วยคาถาสัมภเวสีคืนชีพมากมายบ้างก็บาดเจ็บกันไปนะฮะจนถึงคิวของไมโตะไกครับนึกย้อนถึงตอนที่ตัวเองเด็กๆที่ไม่เอาไหนในด้านวิชานินจาแต่เขาก็ใช้ความพยายามในการฝึกฝนอดทนใช้พลังกายเข้าว่านะจนแข็งแกร่งเป็นแนวหน้าของโคโนฮะได้และมีกำลังใจดีๆจากคุณพ่อครับจนเขาสามารถเปิดประตูด่านทั้ง 8 เพื่อเข้าต่อสู้กับมาดาระที่กลับมาในเวอร์ชั่นสุดแกร่งและสามารถโจมตีใส่มาดาระได้ด้วยนะครับเป็นพลังที่รุนแรงจริงๆแต่ผลกระทบของการเปิดประตูด่านเนี่ยมันก็ย้อนแย้งกลับมาทำร้ายตัวเองแบบรุนแรงเช่นเดียวกันจนร่างกายของไมโตะไกครับแทบจะรับไม่ไหวตัวเขาเองสภาพแย่มากนะครับส่วนมาดาระเองก็โดนหนักเหมือนกันหลังจากรับพลังไปเต็มๆอันดับที่ 6 ครับอุจิวะซาสึเกะปะทะกับอุจิวะอิทาจิในมังงะจะมีตอนที่ 380 383 ถึง 394 ส่วนในอนิเมะครับจะเป็นภาคตำนานวายุสลาตัน EP ที่ 135 ถึง 138 ศึก 2 พี่น้องครับเมื่อซาสึเกะอยากจะสะสางความแค้นในอดีตของตระกูลกับพี่ชายคนเก่งเริ่มจากในถ้ำซาสึเกะและอิทาจิเผชิญหน้ากันครับต่อสู้กันเล็กๆน้อยๆซาสึเกะก็คิดว่าเขาจะเอาชนะอิทาจิไปแล้วแต่มันเป็นเพียงวิชาลวงตาเท่านั้นอิทาจิบอกให้ซาสึเกะเนี่ยกลับมาในที่ซ่อนของตระกูลอุจิวะเพื่อจะได้จบเรื่องสักทีแต่เมื่อต่อสู้กันครับซาสึเกะก็เสียเปรียบพี่ชายอย่างมากเขาฮึดสู้ด้วยพันปักษาครับส่วนอิทาจิก็ควบคุมไว้ด้วยเนตรวงแหวนและเทวีสุริยาซาสึเกะใช้คาถาไฟระเบิดมังกรเพลิงและปิดฉากด้วยกิเลนอิทาจิก็บาดเจ็บที่ดวงตาครับเหมือนจะไม่รอดแล้วนะฮะแต่ก็รอดมาได้ระหว่างที่กำลังสู้กันเดือดๆครับโอโรจิมารุก็โผล่ออกมาเนื่องจากซาสึเกะเนี่ยหมดจักระแต่ก็ถูกจัดการไปด้วยเทพวายุและเทวีสุริยาของอิทาจิในตอนนั้นเองครับเขาใช้พลังไปเยอะมากๆจนร่างกายเนี่ยแทบจะรับไม่ไหวแล้วบวกกับอาการป่วยครับและสังขารที่แบกรับมาโดยตลอดก็เดินโซซัสโซเซเข้าไปล้มพับและตายต่อหน้าของน้องชายไปตรงนั้นเลยนะฮะถือว่าเป็นการตายในการต่อสู้กับน้องชายสุดที่รักของเขาด้วย ต่อมาครับในอันดับที่ 5 อุซึมากินารูโตะพระเอกของเรื่องปะทะกับเพนตอนที่ 430 จนถึง 443 และในอนิเมะครับภาคตำนานวายุสลาตัน EP ที่ 163 ถึง 168 หลังจิรายะได้ตายไปแล้วครับเพนก็วางแผนจะมาจับก้าวหางของนารูโตะและบุกพังโคโนฮะให้ยับเยินไปซะส่วนทางนารูโตะก็ฝึกฝนจักระเซียนมาสำเร็จแล้วครับก็เลยขอลุยเดี่ยวเพนเองก็มีตั้ง 6 ตัวนะเพราะว่าเป็นเพน 6 วิถีตอนแรกเหมือนว่านารูโตะของเราเนี่ยถูกดูดจักระจนร่วงไปแล้วแต่ก็กลับขึ้นมาได้หลังฮินาตะเสี่ยงเข้าไปช่วยนารูโตะกลับมาสู้เต็มที่และเป็นการต่อสู้ที่แลกกันดุเดือดครับซึ่งมันก็เป็นเหมือนการล้างแค้นที่เพนได้จัดการกับอาจารย์สุดที่รักของเขาไปด้วยและนั่นทำให้นารูโตะระเบิดพลังการต่อสู้ใส่เพนสุดชีวิตจนกระทั่งได้รู้ความจริงเบื้องหลังครับที่อยู่ในหมู่บ้านอาเมงาคุเระสืบไปถึงต้นตออย่างเนตรสังสาระของนางาโตะที่ชักใยทุกอย่างอยู่นี่จึงเป็นการต่อสู้ของ2ลูกศิษย์จิรายะที่ถูกโหวตให้มาติดในอันดับ 5 ของเรื่องนารูโตะ อันดับที่ 4 ครับฮาตาเกะคาคาชิปะทะกับอุจิวะโอบิโตะในมังงะเนี่ยจะเป็นตอนที่ 635 ถึง 637 นะครับส่วนในอนิเมะจะมีแค่ใน EP ที่ 375 ของภาคตำนานวายุสลาตัน อีกหนึ่งการต่อสู้ของ 2 เพื่อนรักเพื่อนแค้นในอดีตครับลูกศิษย์ทีมมินาโตะที่มีคดีพิพาทกันอยู่นานจนถึงสงครามโลกนินจาที่เป็นจุดเคลียร์ใจนะขณะที่10หางกำลังถูกเผาไหม้คาคาชิและโอบิโตะตัดสินใจเลิกใช้คาถาเกนจุสึและเริ่มต่อสู้กันอย่างจริงจังนึกย้อนกันไปถึงอดีตในวัยเด็กครับคาคาชิก็รำลึกความคล้ายคลึงของโอบิโตะกับนารูโตะแล้วบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยจะต้องจัดการกับโอบิโตะคนปัจจุบันให้ได้แต่ทางโอบิโตะครับก็ประกาศว่าจะไม่ยอมแพ้แม้จะถูกเล่นงานไปแล้วก็ตามคาคาชิได้ใช้คุไนสายฟ้าครับจ้วงทะลุล่างไปนะฮะจนโอบิโตะเนี่ยบาดเจ็บหนักและว้าไปที่หัวของ10หางโดยการต่อสู้นี้เต็มไปด้วยเรื่องราวในอดีตทั้งมิตรภาพความเจ็บปวดและความแค้นที่ฝังลึกในใจของสองฝ่ายแม้จะเป็นช่วงสั้นๆในสงครามโลกนินจาครั้งที่4ครับแต่ความโดดเด่นของ2ตัวละครนี้เนี่ยมันก็มีเรื่องราวเบื้องหลังกันมากมายพอจะส่งมาอยู่อันดับ4ของเรื่อง และการต่อสู้ในอันดับที่ 3 ครับล็อกลีปะทะกับการะมังงะ EP ที่ 82 ถึง 86 นะครับส่วนในอนิเมะเนี่ย EP ที่ 48 ถึง 50 เป็นการต่อสู้ในช่วงต้นเรื่องเลยครับการสอบจูนินนะผู้ใช้ทรายจากซึนะงาคุเระเจอกับนินจาพลังบูสลีแห่งหมู่บ้านโคโนฮะงาคุเระล็อกลีเนี่ยใช้ความเร็วเปิดฉากโจมตีก่อนครับแต่การะก็มีทรายป้องกันตัวนะฮะเข้าถึงตัวเขาได้ยากมากและการะก็ได้ขุดวิชาทรายสุดโหดมาโจมตีใส่จนลีเสียเปรียบชัดเจนครับล็อกลีจึงต้องเปิดประตูด่านซัดกับการะอย่างเต็มที่คราวนี้เนี่ยด้วยสภาพร่างกายของล็อกลีเองก็บาดเจ็บหนักจนลุกไม่ขึ้นส่วนการะถึงนอนไปแล้วครับเขาก็ยังมีวิชาทรายที่คอยตามติดและได้เล่นงานที่แขนและขาของลีก่อนจะเผด็จศึกอาจารย์ประจำทีมอย่างไมโตะไกเห็นท่าไม่ดีก็เลยเข้ามาขวางเอาไว้ครับก่อนที่จะอันตรายเกินไปแต่เหตุการณ์นี้ก็ทำให้ลีเนี่ยเกือบพิการและต้องเลิกเป็นนินจาไปตลอดชีวิตนะฮะการผ่าตัดเนี่ย50-50 ซึ่งโชคดีที่ได้นินจาแพทย์ฝีมือดีอย่างซึนาเดะมาช่วยรักษาและกลับมารับตำแหน่งโฮคาเงะหลังเหตุการณ์นี้อันดับที่ 2 ครับอุซึมากินารูโตะปะทะกับอุจิวะซาสึเกะ2ตัวเอกของเรื่องนะฮะในมังงะตอนที่ 694 ถึง 699 ส่วนอนิเมะครับอยู่ใน EP ที่ 476 ถึง 478 ของตำนานวายุสลาตันนี่ก็เป็นคู่รักคู่แค้นนะฮะและเป็นตัวเอกของเรื่องด้วยสู้กันมาหลายต่อหลายครั้งแต่ที่ถูกใจแฟนๆจนโหวตมาติดอันดับ2ก็คือการต่อสู้ในศึกสุดท้ายสงครามโลกนินจาครั้งที่4เป็นการต่อสู้ที่ผาสิ้นสุดครับและไม่ใช่แค่นารูโตะกับซาสึเกะเท่านั้นเพราะเรื่องนี้มันย้อนไปถึงยุคสมัยของเซียน6วิถีกับลูกชายทั้งสองอย่างอาชูล่าและอินทราทั้งคู่เปิดฉากต่อสู้กันดุเดือดครับนารูโตะใช้ร่างโคลนเข้าโจมตีนะส่วนซาสึเกะก็มีวิชาขั้นสูงอย่างคาถาไฟเอามารับมือมีความพีคอยู่ที่นารูโตะก็ใช้ร่างเซียน6วิถีและร่างจักรสัตว์หางครับส่วนซาสึเกะมีร่างซูซาโนะโอะหรือเทพวายุนะฮะก็ต่อสู้กันไปคุยกันไประลึกชาตินึกย้อนอดีตกันไปหลังๆก็เข้าบวกกันด้วยมือเปล่าอย่างที่คาดไว้ครับการต่อสู้ครั้งนี้เต็มไปด้วยฉากแอคชั่นสุดเดือดนะฮะและที่สำคัญกว่านั้นนารูโตะเป็นฝ่ายชนะการต่อสู้ครั้งนี้ส่วนซาสึเกะก็สาบานว่าจะใช้ชีวิตที่เหลือเพื่อช่วยสร้างโลกที่สงบสุขมีข้อมูลเล็กๆน้อยๆเสริมมาว่าในอนิเมะเนี่ยการต่อสู้นี้ถูกยกระดับขึ้นไปอีกครับในตอนออกอากาศแยกออกมาเป็นตอนพิเศษ1ชั่วโมงเต็มๆให้ดูกันจุใจไปเลยและถ้าว่าการต่อสู้เดือดๆของ2ตัวเอกมันยังไม่ได้อันดับ1เนี่ยแล้วอันดับ1มันจะเป็นฉากไหนล่ะการต่อสู้ที่แฟนๆโหวตให้เป็นสุดยอดในเรื่องนารูโตะนะครับคือแมตช์2รุม1ครับฮารุโนะซากุระจับมือกับคุณย่าโจหรือชิโยะนะครับปะทะกับซาโซริจากแสงอุสามังงะจะอยู่ในตอนที่ 264 ถึง 275 ครับอนิเมะจะอยู่ในภาคตำนานวายุสลาตัน EP ที่ 20 ถึง 27 ชิโยะหรือย่าโจเนี่ยกับซากุระก็ต้องปะทะกับซาโซรินะครับนินจาแสงอุสาจากสึนางาคุเระขณะที่คาคาชิกับนารูโตะไล่ตามเดดาระไปจนพวกเขาก็สามารถฉีกเสื้อคลุมของซาโซริได้เผยให้เห็นร่างที่แท้จริงครับยาโจจึงให้เล่าให้ซากุระฟังว่าซาโซริก็เป็นนักเชิดหุ่นแล้วก็มีจุดอ่อนในการต่อสู้ระยะประชิดแล้วก็วางแผนกันซึ่งการต่อสู้นี้ครับเปิดเผยเรื่องราวปมในอดีตของทั้งยาโจและซาโซริได้รู้ว่าสุดท้ายเขาเปลี่ยนร่างกายตัวเองให้เป็นหุ่นเชิดไปด้วยความลับต่างๆถูกเปิดเผยครับโดยผ่านการต่อสู้ด้วยหุ่นเชิดและวิชานินจาหักเหลี่ยมเฉือนคมไปมานะฮะรวมถึงคาเซคาเงะรุ่นที่3ที่หายตัวออกไปจากหมู่บ้านและกลายเป็นหุ่นของซาโซริและทั้งสองครับก็ได้จัดการกับซาโซริได้สำเร็จนะถึงแม้ว่านี่อาจจะไม่ใช่ฉากโปรดของใครหลายๆคนแต่ก็ถูกโหวตให้มาติดอันดับ1จากแฟนๆทั่วโลกและอีกเรื่องนึงครับมันเป็นการยกระดับตัวละครหญิงอย่างซากุระและยาโจให้มีบทเด่นและสร้างฉากต่อสู้ระดับตำนานครั้งนี้ด้วยคือต้องบอกไว้ก่อนนะครับการเล่าของผมก็เอาแค่ภาพรวมเท่านั้นอาจจะไม่ได้ลง detail รายละเอียดกันมากนะแต่ถ้าอยากชมกันอย่างมีอรรถรสเนี่ยก็ต้องไปหาชมกันในฉากต่างๆได้เต็มที่เลยก็จบลงมาแล้วนะครับกับ10อันดับจากผลโหวตของแฟนๆนารูโตะจากทั่วโลกครับการต่อสู้ที่ยอดเยี่ยมทั้ง10แมตช์เห็นด้วยหรือไม่นะฮะก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์พูดคุยกันได้หรือว่าในส่วนตัวแล้วจะมีฉากไหนซีนไหนที่ประทับใจมากกว่านี้ที่เดือดกว่านี้มันกว่านี้ก็พิมพ์คอมเมนต์บอกกันได้เช่นเดียวกันหากชื่นชอบก็สามารถกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน Watchemall กันได้นะครับและอย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปอีกมากมายกับการ์ตูนอีกหลากหลายแนวเลยครับสำหรับวันนี้ไปแล้วไว้เจอใหม่สวัสดีครับ